อ่านักเรียนนะครับนะสำหรับ part แรกมันจะเป็นในส่วนของ reading comprehension หรือการอ่านนะครับนะ แน่นอนเลยว่านักเรียนไทยเวลาเรียนภาษาอังกฤษแล้วกลายเป็นนักเรียนทุย ทุยแปลว่าอะไร ทุยแปลว่าอะไรทุย
นักเรียน นักเรียน
คอวออายอ
นักเรียน
อ่า บัฟฟาโล
อ่าบัฟฟาโลนิวยอร์กนะลูกนะ ถามว่าจริงๆเด็กไทยเก่งไหมเก่ง แต่ทำไมนับวันเด็กไทยยิ่งเงาะหรือ โง่ขึ้นทุกวันอ้าวจริงจริงๆเด็กไทยเก่งนะ แต่ที่เด็กไทยโง่ทุกวัน การศึกษาประเทศไทยติดอันดับเกือบโหล่ของโลก และติดแล้วก็ชนะแค่ลาวกับพม่า ไม่งั้นนะครับในอาเซียนนะประเทศไทยโหล่สุดของอาเซียน
กัมพูชาด้วย
นะครับนะชนะแค่ลาวกับพม่า
กัมพูชาด้วย
นะครับ
กัมพูชาด้วย
รู้สึกจะ รู้สึก ใช่เหรอ แล้วมันน่าภาคภูมิใจตรงไหนล่ะฮะเกือบโหล่ของอาเซียนน่ะ เออ แล้วติดอันดับโหล่ๆของโลกนะมันน่าภาคภูมิใจตรงไหนมวยตั้งหน้ากันโลกเดี๋ยวนะ
ครูครับ ครูครับ
เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ไตเตอร์ไททันไททันอ่าไททันมานั่งนี่ลูกมานั่งกับมีตุง
ครูครับ
จ๋า
ในบัตรประชาชนผมเป็นพม่า
ไม่เป็นไรลูกนะ
ไม่หรอ
แต่ตอนนี้ยองฮาอยู่เมืองไทย ถ้าเกิดยองฮาอยู่ไปสักพักหนึ่งเรียนจบปริญญาตรีแล้วหาเงินเก่งๆนะลูก
เดี๋ยว
มีเงินในบัญชีปั๊บนะอ่าเดี๋ยวรัฐบาลเขาก็ให้สัญชาติไทยกับยองฮาเอง อยู่ไปนานๆใช้เพราะยองฮาใช้ภาษาไทยได้ ยองฮาพูดไทยใหญ่ไม่ได้ด้วยซ้ำใช่ไหมอ่า เดี๋ยวก็ได้สัญชาติไทยเอง แล้วเดี๋ยวนามสกุลเดี๋ยวครูปอตั้งให้นะ จะเอานามสกุลของครูปอไหมล่ะครูปอมีสองนามสกุล อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่จุฑาเทพแล้วนะ นามสกุลแรกคือตระกูลทีม แต่อีกนามสกุลของครูปอคือนิโคล
บอลพี่ออนนี่
ทำไม เป็นอะไรออน
พี่ออนแม่ซิกมาพี่ออนแม่ซิกมา
เออ เออเข้าใจไหมลูกนะ เรียนให้เก่งๆ แล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงไทยนะลูกแล้วก็มีเงินในบัญชี อาจจะจะได้สัญชาติไทยก็แต่งงานกับผู้หญิงไทยหรือจะแต่งกับผู้ชายไทยก็ได้
ภาษาลาวเปิดกัมพูชา ไทยเปล่าวะ
เพราะว่ากฎหมายเมืองไทยตอนนี้มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม
แต่งกับผู้ชายไทย
เข้าใจไหมครับนะ เพศเดียวกันสามารถแต่งงานกับเพศเดียวกันได้เขาผ่านแล้ว
นี่ไงเพื่อนผมเนี่ย
นะครับนะ เออนั่นแหละ
เพื่อนผม ผมเนี่ย
แล้วแล้วไอไอไอเจ้าไอเจ้าวินกับเจ้าต้นนี่ได้สองสัญชาติป่ะหรือสัญชาติเดียว
ผมสอง
วิน
ลาวด้วย
วินสองแล้วต้นละลูก
ไม่
ต้องถามพ่อ บอกแม่ด้วยบอกว่าให้ไปขอสัญชาติลาวสองเหมือนกันใช่ไหมเออเพราะว่าถือสองสัญชาติดีกว่านะลูกนะนั่นแหละอ่าเดี๋ยวยองฮาไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ให้เก่งให้ทำงานหาเงินเก่งเข้าไว้ถามว่าถ้าเกิดอยากจะรวยๆเก่งๆต้องเก่งทางด้านไหนบ้าง นะหลักๆหนึ่งต้องเก่งภาษาอังกฤษสองต้องเก่งทางด้านเทคโนโลยีสามไอทีและคอมพิวเตอร์นะลูกนะเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็จะต้องมีวิชาความรู้มากมายเลยคราวนี้ก็เก่งแน่นอนที่เด็กไทยไม่ประสบความสำเร็จวิชาภาษาอังกฤษและกลายเป็นเด็กทุยเพราะว่านะเพราะว่าหนึ่งรัฐบาลแย่มากนะครับนะการศึกษาประเทศไทยนะห่วยแตกนะครับนะการศึกษาประเทศไทยนะครับเกือบโหลของโลกนะครับนะแล้วก็เกือบโหลของอาเซียนชนะแค่ สองสาม ประเทศนะครับทุเรศมากๆนะครับนะแล้วก็นักเรียนไทยเดี๋ยวนี้นักเรียนไทยเวลาติดติดอะไรนะครับติดเกมยิ่งติดเกมก็ยิ่งโง่ดูเข้าไปเยอะๆ TikTok ดูเข้าไปเยอะเข้าไปเยอะๆ YouTube ดูเข้าไปให้มันเป็นโรคให้มันเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับนะดูเข้าไปให้มันโง่ติดอันดับของจักรวาลนะครับนะยิ่งดูยิ่งโง่ติดเข้าไปเกมติดเข้าไปในโลกมันจะได้โง่กระจัดกระจายนะลูกนะโอเคเพราะฉะนั้นระหว่างครูปอสอนอย่าเมอเด็ดขาดเปิดไปหน้าที่สองหมวยได้ชี้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
เปิดไปหน้าที่สองเดี๋ยวนี้เลยเจ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยอย่าเมอเจ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยอย่าเมอเจ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยอย่าเมอนะลูกนะอย่าเมอเด็ดขาดเมอโง่แน่นอนลูกนะครับนะครูปอขอร้องว่าลูกอาสุจินดาสอนพิเศษมันมีมาตั้งแต่สมัยครูปออายุอาครูปออยู่ป ห้าปัจจุบันครูปอสี่สิบปีรุ่นพี่พวกคุณนะครับประสบงานประสบหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีงานดีๆทำมากมายมีแค่ไม่กี่คนที่เป็นเด็กแว้นเด็กเวรและไม่มีอนาคตเข้าใจหรือเปล่านะครับนะหรือเด็กผู้หญิงมาเป็นเด็กสกอยนะครับนุ่งขาสั้นทาปากแดงแจ๊ดนะครับแล้วก็ซ้อนท้ายเด็กแว้นนะครับนะอย่ามีอนาคตแบบนั้นถ้าเกิดพวกคุณจะมีอนาคตแบบนั้นไม่ต้องบอกเป็นลูกศิษย์ครูปอครูปออายเขานะครับนะโอเคดูคำที่หนึ่งแจ้มภาษาอังกฤษอ่านคำไหนเจ้มตาม R A W R A W B I T
R A B I T
Rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
หนึ่งดูแต่ภาษาอังกฤษแจ้ม R A W B I T
R A B I T
Rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
หนึ่งแจ้มอังกฤษ R A W B I T
R A B I D
Rabbit กระต่าย
Rabbit กระต่าย
สอง S A W
S A W
ซอเห็น
ซอเห็น
สอง S A W
S A W
ซอเห็น
ซอเห็น
สอง S A W
S A W
ซอเห็น
ซอเห็น
สาม D O G dog สุนัข
D O G dog สุนัข
ดูแต่ภาษาอังกฤษสาม D O G dog สุนัข
D O G dog สุนัข
สาม D O G dog สุนัข
D O G dog สุนัข
สี่ F O O T foot เท้า
F W O T foot เท้า
F O O T foot เท้า
F W O T foot เท้า
F O O T foot เท้า
F W O T foot เท้า
ห้า C A เดี๋ยวครูปอขอเช็คการออกเสียงแป๊บหนึ่งนะครับนะ คุณคิดดูซิครูปอเป็นครูที่ดีแค่ไหนนะครับนะ ไม่แน่ใจก็เช็คครูปอไม่เคยมั่วให้เด็กเลย แล้วถ้าเกิดเด็กไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยนะครูปอจะเสียพระทัยมากๆ อาจารย์หม่อม เดี๋ยวอายองฮาไม่ต้องห่วงนะครับนะอายองฮาหาเงินเก่งๆเถอะแล้วก็เดี๋ยวเอานามสกุลครูปอมีสองนามสกุล มันมีนามสกุลที่ครูปอตั้งเองด้วยนะครับนะ ชอบไหมได้นามสกุลนิโคลอ่ะ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยคือนิกเกิลแต่ภาษาอังกฤษคือนิโคลใช้ได้ทั่วโลกเลย
ชอบผมชอบผมชอบครูผมชอบ
เอาเปล่า
ผมเอา
เออถ้ามีตัวเองมีนามสกุลแล้วอ่ะแต่ตั้งอาจจะมาเอานิโคลได้ไงก็ให้ยองฮาเข้าไปดิคิดอยู่ว่าจะให้ยองฮาหรือปีโป้แต่คงให้ยองฮาเนี่ยแหละเพราะยองฮาตั้งใจเรียน
ครูครับ
อ๋อรู้แล้ว กูไอปีโป้ไหน
จ๋า
มีคนหนึ่งที่โรงเรียนประชาราษฎร์อ่ะชื่อว่าโมสวยไม่มีนามสกุลเหมือนกัน
นะ
ก็เขาไม่ใช่ลูกศิษย์ครูครูจะไปให้เขาทำไมล่ะมาโมโซโมซุยแต่ปีโป้ครูเกย์เองอ่ะ
กูไอปีโป้ไหน เอ้าผิดตรงไหนกูเกย์ไง
เกเกหรือเกยภาษาสเปนแปลว่าน่ารัก
กูเอาอีกแล้วกูไม่ฟ้องเพื่อนผม
เอ เอเอ เอเอ
ไอบีไอปีโป้มันมาแน่
เอ้า
พรุ่งเนี้ย
ทำไมเองจะให้เพื่อนเองมาตบครูเหรอ
พี่จะเอาเพื่อนพี่มาตบครูปอเหรอ
เออลงแล้วลงแล้ว ยังยังลงไม่หมดเลยว้าย
เงียบ
คาราบาว
คาราเบลคาราเบล
คาราบาว
โอเค C A R A B A O
B A R A B A O
คาราบาว
คาราบาว
ห้า C A R A B A O
C A R A B A O
Carabao
คาราบาว
C A R A B A O
C R A B A O
Carabao
คาราบาว
เป็นญาติกับควายมีเขาเหมือนกันนะลูกอย่ามาเจมหกภาษาอังกฤษ H O L D I N G
H O L D I N G
Holding
Holding
เหอ H O L D I N G
H O L D I N G
Holding
Holding
เหอ
เหอ
H O L D I N G
H O L D I N G
Holding
โอ
เหออย่าเมอนะเจ็ด E M P T Y
E M P T Y
empty
M T
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
E M P T Y
E M P T Y
empty
เอ็ม
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ดูแต่ภาษาอังกฤษห้ามดูภาษาไทยเจ็ด E M P T Y
E M P T Y
empty
M T
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
โอ้ยทรงพระประชวร
ทรงพระเจริญ
แปด E N V E L O P E
E N V E L O P E
envelope
Envelope
รู้สึกมันจะแปลว่าจดหมายหรือซองจดหมายบางทีครูปอก็ลืมยอมรับตรง
ผมเตรียมตัวเขียนดิ
ๆครูปอยอมรับตรงๆอย่างลูกผู้ตุ๊ดว่าบางทีครูปอก็ลืมเอ๊ะควรจะเป็นลูกผู้ตุ๊ดหรือลูกผู้ชายดี
ลูกตุ๊ด
Teacher ไม่
ลูกตุ๊ด
พูดได้ไงนะ
envelope แปลว่าซองจดหมาย
โอ้
ครูปอไม่มีเสียง
ไอชาติอะไรยังไม่เสร็จเลย
ตอนไอ
แปดจิ้มแต่ภาษาอังกฤษ A N
E N
V E
V
L O P E
L O P
envelope
Envelope
ซองจดหมาย
ซองจดหมาย
แปด E N
E N
V E
V
L O P E
L O P E
envelope
Envelope
ซองจดหมาย
ซองจดหมาย
อย่าเมอจิ้มแปด E N
E N
V E
V
L O P E
L O P E
envelope
Envelope
ซองจดหมาย
ซองจดหมาย
เก้า A N D
A N D
and
แอน
และเก้า A N D
A N D
and
And
และเก้า เก้า A N D
A N D
and
And
และเจมเซฟ B A S
B
K E T
K
Basket
บาสเกต
ตะกร้า อ่านว่า basket หรือ basket ก็ได้ basket เป็นสำเนียงผู้ดีอังกฤษ basket เป็นสำเนียงอเมริกา สิบ B A S
B A
K E T
K E T
basket
Basket
ตะกร้า
ตะกร้า
จิ้มสิบอย่ามาจิ้มอังกฤษ B A S
B A S
K E T
K E T
basket
บาสเกต
ตะกร้า
ตะกร้า
B A S
B A S
K E T
K E T
basket
บาสเกต
ตะกร้า
ตะกร้า
สิบเอ็ด E W G
E W J
egg ไข่
เอไข่
E W G
A W J
egg ไข่
เอไข่
E W G
A W J
egg ไข่
เอไข่
สิบสองลืมอีกแล้วคำนี้
Eggplant
ลืมครูก็ไม่เคยมั่วหรอก
Eggplant ในโกไก่
Eggplant
ครูคะขออนุญาตไปล้างหน้าค่ะ
ค่ะด่วนค่ะลูก
Eggplant
อ่าเดี๋ยวรอนิดนึง
มะเขือยาวหรือเปล่า
ฮะ
เก่งมากมะเขือยาว แสดงว่ายองฮาเป็นเด็กที่มีความจำดี
ใช่ ใช่
และเป็นที่ต้องการของเมืองไทยนะลูกนะ ถ้าเกิดยองฮาเก่งจริงนะลูก รัฐบาลไทยอยากได้เงินมาก อยากจะคอร์รัปชันมาก ไม่ให้สัญชาติไทยสักที ไปเถอะขอไปขอสัญชาติของประเทศอื่นเลย เช่นประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เขาต้องการคนเก่งเอาสัญชาติสิงคโปร์ไปเลยนะลูกนะ
โอเค
เออแต่ต้องเก่งจริงแต่งงานกับผู้หญิงสิงคโปร์ไปเลย
ไปตอนนี้
ถ้าเกิดรัฐบาลไทยเรื่องมาก เพราะว่ารัฐบาลไทยสัญชาติไทยได้ยากนะลูกนะ บางคนเขาก็รำคาญ แล้วต้องมีเงินในบัญชีอะไรแบบนี้นะครับนะเยอะนะครับนะ อนุมัติสัญชาติไทยยากพอสมควร เพราะฉะนั้นไปแต่งงานกับผู้หญิงสิงคโปร์เลย และแล้วได้แล้วก็เงินดอลลาร์ของสิงคโปร์ได้เยอะกว่าเมืองไทย ถ้าเกิดไม่ติดว่าครูปอต้องทำงานที่สุจินดาสอนพิเศษครูปอก็ไปสิงคโปร์เหมือนกัน นะ เคยมีเคยมีคนซื้อตัวครูปอให้ไปทำงานที่ดูไบด้วยแต่ครูปอไม่อยากซื้อดูไบได้รับเงินเป็น ยู เอสดอลลาร์เขาจ่ายเป็น
ช็อกโกแลตดูไบ
ยู เอส ดอลลาร์แต่ครูปอไม่เอานะ เพราะว่าครูปอแบบว่าอ่าอยู่เมืองไทยไปเนี่ยแหละ เมืองไทยเมืองไทยน่ะดี คนไทยน่ะดีแต่รัฐบาลห่วยทุกรัฐบาล
แตก
ครูปอจะไม่เลือกตั้งแล้วเลือกไปก็มีแต่ห่วยห่วยเน่าๆมาทำงาน เออ
ต้องสู้นะ
สิบสองอ้าว eggplant
Eggplant
A double G
E double G
P L N T P L A N T
P L A N T
eggplant
Eggplant
มะเขือยาว
มะเขือ
สิบสอง
ยาว
E W G
E W G
P L A N T
P L A N T
eggplant
Eggplant
มะเขือยาว
มะเขือยาว
E W G
E W G
P L A N T
P L A N T
eggplant
Eggplant
มะเขือยาว
มะเขือยาว
สิบสาม H I S
H I S
his
His
ของเขา
ของเขา
จิ้มสิบสามดูจากอังกฤษ H I S
H I S
is
His
ของเขา
ของเขา
H I S
H I S
is
His
ของเขา
ของเขา
สิบสี่ E L
E L
B O W
B O W
elbow
Elbow
ข้อศอก
ข้อศอก
สิบสี่ E L
E L
B O W
B O W
elbow
Elbow
ข้อศอก
ข้อศอก
อย่าเหม่อนะลูกเมื่อถ้าเกิดนะถ้าเกิดถ้าเกิดนักเรียนเหม่อนะนักเรียนจะได้เป็นตัวคาราบาว
ว้าว
ถ้าเข่ามันจะงอกวันละเซนสองเซนหรือเป็น buffalo หรือเป็น
เป็นกวาง ควาย
เออพูดเองนะครูปอไม่เคยว่าเด็ก
เป็นกวางขาอยู่กวางขาครับเป็นกวางขาครับขอไปเล่นมา
เพราะครูปอคือ อาจารย์ปอม
มีคนเป็นลุงตู่ในนี้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
เขาถามว่ามีคนเป็นลุงตู่อยู่ในนี้ด้วยเหรอ
แต่ยกเว้นครูก่อน
เออ
เป็นอยู่แล้วเพราะคุณเป็นตุ๊ด
ไม่ใช่
เออขอโทษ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 ครับผมขอโทษครับ
ครูบอกว่าเป็นห้องเป็นห้อง
ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
เป็นห้องหนึ่งบอกอยู่
เป็นตุ๊ดมันผิดตรงไหน
ยกเว้นห้องหนึ่ง
ยิ่งเป็นตุ๊ดสิดังตอนนี้ใครๆก็อยากเป็นตุ๊ด
หนึ่ง
ยิ่งเป็นครูภาษาอังกฤษยิ่งเป็นตุ๊ดยิ่งดังจริงไหมออน
เข้าใจไหม แล้วนี่จะ
ดูอย่างครูดิวนี่ดังกว่าครูปอเอกอ่า
กูหาตัว
เอาข้ออะไรโลก
ตู้ตูไม่เป็นตู้หนู
ได้พี่ออนดิ
ข้อสิบสี่
อย่าไป อย่าไปว่าเขานะครูปอว่ามันห่วยทุกรัฐบาลแหละครูปอไม่เลือกตั้งหรอกเสียเวลาเออไม่เลือกไม่เอา
ข้อที่สี่สิบเอ็ด ก็ว่าแล้ว
ลุงตู่
ขอโทษมือไว
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตรงนี้นี่เอง
เฮ้ย
ไม่ต้องไปเรียกเขา
เฮ้ย
เอ้า
เขา
เราขอบอกอะไรนะ
เรียกครับอะไร
อ้าวเซฟเซ
ที่คนที่เป็นเลือกตั้ง
อ่ะเซฟเซ โดเน่โดภาษาอังกฤษ L E L
E L
B O W
B O W
elbow
L
L
ข้อศอก
ข้อศอก
E L
E L
B O W
B O W
elbow
L
ข้อศอก
ข้อศอก
สิบสี่ E L
E L
B O W
B O W
elbow
L
ข้อศอก
ข้อศอก
สิบห้า H U R T
S U R T.
Hurt
Hurt.
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
H U R T
S U R T.
Hurt
Hurt.
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
สิบห้า H U R T
S U R T.
Hurt
Hurt.
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
สิบหก S O so
S O S
ดังนั้น
ดังนั้น
จิ้มสิบหกภาษาอังกฤษ S O so
S O S
ดังนั้น
ดังนั้น
S O so
S O S
ดังนั้น
ดังนั้น
สิบเจ็ด H O M E
S O M E
Home
Home
บ้าน
บ้าน
H O M E
S O M E
Home
Home
บ้าน
บ้าน
H O M E
S O M E
Home
Home
บ้าน
บ้าน
สิบแปดจิ้มแต่ภาษาอังกฤษขวามือ S L
S L
E P T
E P T
Slept
Sleep.
นอน
นอน
S L
S L
E P T
E P T
Slept
Sleep.
นอน
นอน
S L
S L
E P T
E P T
Slept
Sleep.
นอน
นอน
สิบเก้า W H O
W H O
Who ใคร
ใคร
W H O
W H O
Who ใคร
ใคร
W H O
W H O
Who ใคร
ใคร
ยี่สิบ W H A T
W H A T
What
What
อะไร
อะไร
ยี่สิบ W H A T
W H A T
What
What
อะไร
อะไร
จิ้มยี่สิบจิ้มแต่ภาษาอังกฤษ W H A T
W H A T
What
What
อะไร
อะไร
ยี่สิบเอ็ด W H Y
W H Y
ทำไม
ทำไม
W H Y
W H Y
ทำไม W H Y
W H Y
ทำไม ยี่สิบสอง G O go
G O
ไป
ไป
G O go
G O
ไป
ไป
G O go
G O
ไป
ไป
คลิกไปหน้าที่หนึ่ง
Oh Oh holy shit.
A rabbit.
A rabbit.
A rabbit
A rabbit.
saw a dog
Saw a dog
at the foot
at the foot
of
of
a carabao.
A carabao.
He saw
He saw
holding
holding
empty Envelopes.
Envelope.
Earn. A basket.
Basket.
Of eggs.
Of eggs.
Earn. Eggplants.
Eggplant.
His elbow
His elbow.
got hurt.
Got hurt.
So he
So he
went home
went home
and slept.
And slept.
A rabbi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 t.
Saw a dog
Saw a dog.
at the foot
At the foot
of a
Of a
carabao.
Carabao.
He saw
He saw
ho- holding
holding
empty
empty
envelopes
envelope
and a basket
and a basket
of eggs
of eggs
and
and
eggplants.
Eggplant.
His elbow
His elbow
got hurt.
Got hurt.
So he
So he
went home
went home
and slept.
And slept.
A rabbit.
A rabbit.
A rabbit
A rabbit.
Was
Was
a dog
a dog.
At the foot
At the foot
of a
of a
carabao.
Carabao.
He saw he was
He was
holiday
holiday
empty
empty
envelopes
envelope
and
and
a basket
basket
of eggs
of eggs
and
and
went home
went home
and slept.
And slept.
A rabbit.
A rabbit.
A rabbit
A rabbit.
Was
Was
a dog
a dog
at the foot.
At the foot.
ซอไม่ใช่เหรอ
Thank you very much. Please clap your hands for Yong Ha and Ton and Eng Oi. A rabbit.
เหมือนได้รางวัล
A rabbit
A rabbit.
Saw
Saw
a dog
A dog
at the foot
At the foot
of a carabao.
Carabao.
He was
He was
holding
holding
empty
empty
envelopes
envelope
and
and
a basket
a basket
of eggs
of eggs
and
and
eggplants.
Eggplants.
His elbow
His elbow
got hurt.
Got hurt.
So
So
he went
he went
home
home
and slept.
And slept.
ไททันทำอะไรลูกใจเย็นๆอ่านก่อนใจร้อน
ตัว
อ๋อต้นนุ่น
เฮ้ยใบหมอนจะโต๊ะพัง
ไม่พัง
ไอ้โต๊ะถล่ม
โอ้พอแล้วลงมา
พัตเตอร์เคยทำหรือเปล่าคะ
ไม่เคย
พี่ไปไหนอ่ะ
ไม่พูดจริง
จริงเหรอ
ไปไหน
จริงเหรอ
ต้นใครออกไปทำอะไร
ไม่มี
พี่เขาค่ะ
อ่า อ่าอ่านอีกรอบหนึ่งลูก A rabbit
A rabbit.
ไททันอย่าโพจะห่วงจอด A rabbit
A rabbit.
A rabbit
A rabbit.
saw a dog
Saw a dog
on the on the foot
on the foot
On a foot.
of a
of a
carabao.
carabao.
He was
He was
holding
holding
empty
empty
envelopes
envelope
and a basket
and a basket
A basket.
of eggs
of egg
and eggplants.
and eggplant.
His elbow
His elbow
got hurt,
got hurt,
so
so
he went home
he went home
and slept.
and slept.
โอเค ชื่อเรื่องกระต่าย กระต่ายตัวหนึ่งเห็นสุนัขอยู่ที่เชิงของควายคาราบาว มันกำลังถือซองจดหมายเปล่าๆ และตะกร้าที่มีไข่กับมะเขือยาว ข้อศอกของมันเจ็บ จึงกลับบ้านและนอนหลับนะครับนะ โอเค เดี๋ยวครูปอขอเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง
อะไร
ทำหน้าตลกกันไหม
อะไร
ทำหน้าตลกพี่
โอ้ ใช้ดินสอ
มีขนมในห้อง
ไหน
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
ตูดอีกตูดตูดอีกตูดอีกตูดอีก
ทำไมไอ้หมวยต้องทำอย่างนี้ ไหนขนม
อยู่
แจ็คเองไม่มีพี่ทำอย่างนี้สอง
ไม่
ไหนขนมไม่มี ทำอะไรเหรอ
นู่นน่ากินแล้ว
เคี้ยวอะไรอ่ะเคี้ยวฟันเหรอ ไหน เคี้ยวฟัน
นี่เราทำแบบนี้เอาหมวยอยู่ในเอาหมวย
ไททันครับ
เอาหมวย
เอาหมวยเอาหมวยตอนถ่ายรูปมาแบบนี้
ไหนมีไหม
อ๋อเคี้ยวฟัน
มีไหม
อ๋อ
อยู่ในเสื้อในเสื้อ
ไม่มีให้กินกินจาก
ได้ไงได้ไงพี่กี้หนูเห็น
ไหน ไหน
เต้นเก๋เต้นเก๋
ไม่มีอ๋อรู้แล้วพี่วินกินเสื้อตัวเอง โอ้มึงเด็กพวกนี้
พรุ่งนี้เหลือแล้ว
ครูปอ ครูปอค้นเลย
มันเมื่อไหร่โอ้อะไรก็ใกล้เกินไป
โอเค
เขา
เบรก
เย้
โอ๊ยตัวพี่หัวทุเรียนเลย
เอ้า